บอลอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนสองหนุ่มที่เป็นนักเดินทางนักท่องเที่ยวแล้วขี่บิ๊กไบค์ไปเรื่อยๆนะเขาก็ตกลงกันเขาขี่ไปเที่ยวกันแล้วก็มีข้อตกลงกันว่าค่ำไหนนอนนั่นเป็นการเที่ยวในแบบสไตล์นักเดินทาง
ครับ อืม อา อืม ครับ
แบบผจญภัยด้วยก็ไปเจอจุดจุดหนึ่งวันหนึ่งก็ได้เวลาที่จะต้องนอนพอดีเป็นริมศาลา
อา ครับ
นะคะก็ไปกางเต็นท์นอนศาลาริมทางปรากฏคืนนั้นน่ะไม่ได้นอน ได้ยินเสียงแปลกๆทั้งคืนเลยค่ะ
อากาศร้อนเหรอครับ
มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะนอนไม่ได้มาเฉลยเอาตอนเช้าอะค่ะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะอำเภอตากฟ้านะฮะ สรุปแล้วเราได้ที่พักนะฮะ เป็นที่พักรีสอร์ท5ดาว เป็นศาลากรมทางหลวงข้างถนนนะฮะ เราเลือกนอนข้างถนนนะ แต่ก็เลือกที่อุ่นใจหน่อยก็คือเป็น สถานีตำรวจทางหลวงนะฮะ ยังมีห้องน้ำให้เราใช้ ยังอุ่นใจอยู่ข้างตำรวจฮะ แล้วก็เป็นตรงสี่แยกพอดี เนี่ยฮะ
น่าจะเป็นคลิปค่ะ
ไม่เดี๋ยว ไม่ดีตรงไหนเอาปากกามาวงศาลาที่พักผู้โดยสาร
อุ่นใจอยู่ข้าง
มีสถานีตำรวจย่อยอยู่มีไฟส่องสว่างมีห้องน้ำให้ขอเข้า
แล้วก็ สี่แยกพอดี
น่าจะเป็นคลิปที่เขาอัดไว้ก่อนจะเข้านอนในคืนนั้นก็เลือกที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
อาเนี่ย
ดีที่สุดดูทำเลแล้วใช่เลย นักผจญภัยชอบ
อยู่ตรงสี่แยกพอดี
ก็ดูปลอดภัยดี
5 ดาวนอนแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ก็เข้านอนกันไป
ฮะในที่สุดเราก็
นะคะแต่เขาบอกว่ามันนอนไม่หลับอ่ะคุณณัฐพงศ์
กางเต็นท์เสร็จ
ร้อน
ดึกแล้วก็ยังไม่หลับร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่
ครับ
ก็ไม่เลวนะ
มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า
มีหลังคา
มันมีคนอ่ะมาเดินอยู่รอบๆศาลา
ตำรวจรอบๆไงก็เป็นสถานีย่อย
ตำรวจเหรอแต่ตื่นมาไม่เห็นใครเลยนะ
เสียงดังรถ
ฮะ
ไม่เห็นใครเลยแต่ได้ยินเสียง
ครับ
คันจะข่มตาหลับอีกครั้งหนึ่งเสียงมันก็ดังอีก
ยังมีห้องน้ำให้เราใช้
คิดมากอะเราอะ
แต่พอหลับไปฝันแปลกๆอีกอ่ะ
เออฮะ
คิดมากหรือเปล่า
เป็นตรงสี่แยกพอดี
อ่ะ คืนนั้นมันก็ผ่านไปมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยสลับไปสลับมาทั้งคืนเลย
ครับ อา
เช้าตื่นขึ้นมาอ่ะก็เตรียมตัวจะเดินทางต่อจะไปพิษณุโลกใช่ไหมอ่ะก็เลยไปเข้าห้องน้ำหน่อย ตรงป้อมตำรวจสายตรวจริมทางตรงนี้แหละนะคะก็อยู่ไม่ไกลอ่ะก็ทำเลดี
อะไรอะ ศูนย์ ศูนย์กู้ภัยอะไรน่ะ
ศูนย์กู้ภัยช่วยชีพตากฟ้า
อา
ก็เข้าไปใช่ไหมก็กะจะไปทักทายพี่ๆกู้ภัยด้วยนะ
ครับ
ส่องเข้าไปข้างในไม่มีคนอ่ะ มีสิ่งเนี้ย นอนกันอยู่อ่ะ เป็นโลงศพเกือบ10โลงอ่ะนับได้เกือบ10โลงอ่ะ
อึ้งเดี๋ยวอึ้งก่อน <laughs> อึ้ง
เงียบทำไมมันเงียบอย่างเงี้ยห้องส่งอ่ะทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย
อึ้งก่อน เอานะเขายังไม่ได้ใช้คนผมเดาว่าคนเขาเอามาบริจาค
โอ้ย คิดกันแง่ดีแต่พี่เขาคิดไปไกลเขาบอก
ยังไม่ได้ใช้ แต่ผมไม่ไปนอนนะ
สงสัยจะเจอดีเขาแล้วแหละเขาก็บอกสงสัยเนี่ยแหละเนี่ยแหละคงใช่แล้วแหละนะคะ
ครับ
ผู้สื่อข่าว ไปค่ะ <laughs> ผู้สื่อข่าวเราไป
อ่า
เขาบอกว่าก็ไปคุยกับคนแถวๆนั้นก็ไปตอนกลางวันนะก็คงไม่ไปตอนกลางคืนผู้สื่อข่าวเรา
เออนี่ดูจากภาพนี้นะ
นี่ นะ
คือไอ้ตอนมืดนอนในนี้ไงไอ้ตรงนู้นมันมองไม่เห็นไงว่าข้างในมีอะไร
มันไม่เห็นก็ป้อมตรงนั้นก็น่าจะมีพี่ๆเขาอยู่หรือเปล่าว่าถ้าขึ้นชื่อว่ากู้ภัยใช่ไหมคะก็มีคน
อ่า ครับ
standby อยู่อะไรหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างที่คิด
ฮะ
ผู้สื่อข่าวเราไปก็เขาก็ไปหาข้อมูลเขาบอกคนแถวเนี้ยเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าตรงเนี้ยแหละเคยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเสียชีวิตแล้วเส้นเนี้ยเส้นที่พี่เขานอนอยู่เนี้ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยโดยเฉพาะตรงจุดเนี้ยสี่แยกเนี้ยมีคนเสียชีวิตมาแล้วหลายราย
อ่ะ ก็
แล้วก่อนหน้านี้ยังไม่หมดนะ
อ่า
ก่อนหน้านี้ยังไม่กี่วันมีคนเสียชีวิตถูกไฟช็อตคารถบรรทุกห่างจากตรงนี้แค่1 กิโลเท่านั้นเองพอไหม
คือมันจะไม่เกิดอุบัติเหตุบ่อยได้ยังไงไม่งั้นเขาไม่มาตั้งศูนย์กู้ภัยอยู่ตรงนี้หรอก
อ่ะไปฟังเขาหน่อยพอเขารู้ความจริงตอนฟ้าสางแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
แล้วพอผ่านสี่แยกไปเรา มองไปทางซ้ายเจอป้อมตำรวจ พอเห็นป้อมตำรวจปุ๊บก็เห็นว่าศาลาเนี่ยอยู่ข้างป้อม ทีนี้เนี่ยพอผมได้นอนเนี่ย ผมนอนไม่หลับ ได้ยินเสียง คนเดินอ่ะ คนเดินเหยียบใบไม้นะ อยู่รอบศาลา ก่อนจะเก็บเต็นท์เนี่ย เรา ไปเข้าห้องน้ำของ ป้อมตำรวจด้วยเราก็เดินผ่าน เป็นห้องกู้ภัยนะเขาเขียนว่ากู้ภัย พอเข้าไปดูข้างในมีแต่โลงศพ
นี่ค่ะ
อืม
ตัดบรรยากาศก่อนเข้านอนกับตอนที่ตื่นแล้วมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยกันนะคะ
ครับ ผมก็ปากดีไปไงเป็นผมผมก็ไม่กล้านอนตรงนี้ครับ <laughs> เอาไปดูเรื่องสภาพ